สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice และ ASUS In Search of Incredible
สวัสดีครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ OverclockzoneTV ครับ อยู่กับผมครับดีเจสลีฮอดชอดชื่นมาอีกแล้วนะฮะ นัทมิสเตอรี่ครับผมก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันวันนี้เราก็มีของเล่นมาอีกแล้วนะครับเป็น Gaming Keyboard ต้องบอกได้เลยว่า มันแลดูแบบ เหมือนออกแนวคีย์บอร์ดที่ ถ้าเราดูหนังที่แบบมีโปรแกรมเมอร์ที่แบบเจาะอะไรเก่งๆหรือสร้าง Transformer อะไรขึ้นมา ประมาณนั้นอะนะครับก็เป็นคีย์บอร์ดจากทาง Logitech นะครับกับชื่อรุ่น G19s นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมันมีตัว G19 ธรรมดาออกมานะครับตัวนี้จะเป็น G19s นะฮะก็แน่นอนนะครับ แน่นอนครับคีย์บอร์ดในรุ่นนี้เนี่ยจะมีจอ LCD เล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับให้เห็นถึงการทำงานถึง โปรไฟล์ต่างๆเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะแสดงอยู่หน้าจอ LCD นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็ในกล่องจะ bundle อะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเอาคีย์บอร์ดออกจากกล่องก่อน แล้วเราค่อยมาดู bundle นะครับ ให้เห็นคร่าวๆแวบๆ โอเค ครับ bundle ชิ้นแรก ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับตัวจอ LCD นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยงให้เขานะฮะเพราะว่าเขาต้องมีไฟนิดนึงนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะฮะ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์รถยนต์ไม่ใช่นะฮะไม่ได้ไปดึงมาจากรถยนต์คันไหนนะครับอันนี้จะเป็นที่พักมือนะครับซึ่งสามารถถอดออกได้ประกอบได้กับตัวคีย์บอร์ดนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันนะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตัวคีย์บอร์ดนะครับรูปทรงดีไซน์ของตัวนี้เนี่ย G19s เนี่ยนะฮะก็ดีไซน์หลักๆก็จะเป็นไปตามสไตล์ของ Logitech แหละที่เขาจะเล่นแบบส่วนวง อีกแล้วส่วนโค้งส่วนเว้าจริงๆช็อตนี้เนี่ยหลาย take มากและส่วนวงส่วนเขา ส่วนโค้งส่วนเว้านะครับมีรูปทรงมีเล่นลวดลายนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัวปุ่มนะครับตัวปุ่มจะเป็นแบบปุ่มยางไม่ได้เป็น Mechanical Keyboard แต่อย่างใดนะครับแล้วก็จะมีปุ่มทุกอย่างมาครบออปชั่นนะครับปุ่ม Num Lock ทีนี้เรามาดูในโซนนี้นะครับโซนนี้เนี่ยผมตั้งคำนิยามเองเลยกันว่าโซนนี้จะเป็นโซนเกมนะครับเพราะว่า มันจะมีปุ่ม G1 นะครับถึง G12 นะครับถามว่ามีไว้ทำไมก็สามารถตั้งค่า macro ได้นะครับก็ทั้งหมด 12 ปุ่มนะครับแล้วก็สามารถเซตค่า macro ได้สูงสุด 36 ค่านะครับก็เต็มที่เลยนะครับสำหรับสาวกคนเล่นเกมนะครับด้านบนก็เหมือนกันนะฮะ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็น WASD นะครับก็ โซนที่เอาไว้ control การเล่นเกมนะครับก็โซนเกมบริเวณนี้นะฮะ แล้วจะมีโซนนี้อีก 1 จุดนะครับเพราะว่าจะเป็น control ตัวเรื่องของทิศทางนะครับไปหน้าไปหลังซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างนะครับก็ถ้าจะสังเกตดีๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับตัวปุ่มจะเป็นสีดำนะครับถ้าไม่สังเกตเนี่ยจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าต้องสังเกตนะครับว่าตัวนี้จะเป็นสีเทาทีนี้ฝั่งนี้นะครับผม เรียกว่าโซน Entertainment ดีกว่าโซนมัลติมีเดียทั้งหลายนะครับก็สามารถ play pause นะครับ stop นะครับไปหน้ากับหลังนะครับ ก็สามารถ control บริเวณนี้ได้ปุ่ม mute หรือ mute นะครับปิดเสียงนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น volume นะฮะก็จะเป็นแบบ scroll นะครับก็คือเป็นลูกกลิ้งที่สามารถ หมุนตามใจชอบได้นะครับเรื่องของเสียง ลักษณะของคีย์บอร์ดนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือเป็นคีย์บอร์ด gaming ทั่วไปที่มีปุ่ม macro มาให้นะครับแล้วก็ชุด multifunction ทั้งหลายมาให้นะครับ แต่จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่บริเวณนี้ ก็จะมีหน้าจอนะครับหน้าจอ LCD แสดงสถานะการใช้งานต่างๆนะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยเราต้องมีซอฟต์แวร์ driver ลงมานะครับแต่ว่าพอดีเราไม่ได้มานะครับหน้าจอก็จะแสดงเพียงแค่นี้นะครับก็คือ มีโลโก้ Logitech นะครับแล้วก็ขึ้น Series G นะครับก็คือพอหน้าจอติดเนี่ยนะครับหน้าจอเปิดแสดงสถานะเงี้ยไฟตรงบริเวณปุ่มนะครับปุ่มที่เราเอาไว้เล่นเกมเนี่ยก็จะแสดงขึ้นมาด้วยนะครับก็จะมี LED อยู่ด้านใต้ปุ่มนะครับ2จุด ทีนี้นะครับบริเวณด้านหลังนี้จะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้นะครับ USB 2 พอร์ตนะครับก็สำหรับคนที่จะเชื่อมต่อไปข้างนอกนะครับพัดลมหรือ ลำโพงหรือหูฟังหรือต่างๆแล้วแต่นะครับหรือแฟลชไดรฟ์นะครับใครจะเชื่อมต่อข้อมูลก็ผ่านตรงนี้ได้เลยทีนี้นะครับในเรื่องของสายนะฮะสายเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตรก็จะมี2สายมี2เส้นมาคู่กันนะครับก็จะเป็น USB นะครับ1พอร์ตแล้วก็สายที่เป็น power นะครับ1เส้นก็คือตัวจอที่แสดงผลเนี่ยมันต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับก็ใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์ที่ผมให้ดูในตอนแรกนะครับนี่ นะฮะ ครับผมก็สำหรับสาวกคนเล่นเกมนะครับที่ต้องการ full option แบบเต็มๆมีหน้าจอแสดงผลการทำงานนะครับอันนี้ก็ต้องทำงานร่วมกับ software driver ด้วยนะครับก็จะเห็นทุกอย่างก็จะมีโปรไฟล์ที่มีสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไปลองหาดูกันสำหรับ Logitech G19s ตัวนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทาง Logitech นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับ ว่าเฮ้ยคีย์บอร์ดแบบนี้ตรงสเปคเรา ก็ไปลองดูกันได้นะครับ พอทราบราคามาคร่าวๆก็ประมาณ 6-7 นะฮะนะครับ ถามว่า 6-700 เหรอ <laughs> ประมาณ 6-7 พันบาทนะครับ ก็ไปลองหาซื้อกันดูนะครับ สาวก Overclock Zone นี่ไม่กระทบอยู่แล้วนะครับ สบายๆนะครับมดกัดมดกัดนะครับ วันนี้พวกเราและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ